สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้มา สามถึงสี่ ปี แต่ว่ารักษาจริงจังได้ปีหนึ่งอาการก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับผม ก็เป็นปกติของคนที่เป็นกรดไหลย้อนเนาะที่อาจหายไปไว ดังนั้นผมเลยต้องหาข้อมูลด้วยตัวเองนะครับว่าอาหารไหนกินได้อาหารไหนกินไม่ได้ ก็คลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึง ผักกาดดองนะครับผมว่าคนเป็นกรดไหลย้อนน่ะกินได้หรือเปล่า อันนี้ที่ผมพูดเนี่ยผมพูดถึงผักกาดดองที่ขายตามตลาดที่ดองกันเอง หรือผักกาดดองที่อยู่ตามกระป๋องนะครับผมอืมว่าคนเป็นกรดไหลย้อนน่ะกินได้ไหมอ่ะเรามาดูค่า pH กันก่อนดีกว่า ค่า pH คืออะไร ค่า pH คือค่าวัดความเป็นกรดหรือด่างของน้ำหรือของเหลวนะครับผม ถ้าค่า pH นั้นต่ำกว่าเจ็ดแสดงว่าน้ำอาหารหรือว่าของเหลวเช่นนั้นเนี่ยมีฤทธิ์เป็นกรดนะครับผม ค่า pH ของผักกาดดองอ่ะ จริงๆต้องเรียกว่าผักดอง เพราะว่าข้อมูลที่ผมนำไปหาเนี่ยในต่างประเทศเขาเขียนว่าผักดองนะครับผม แต่ว่ามันก็ใช้กับผักกาดดองได้เหมือนกันครับผม อ่ะ มาต่อ ค่า pH ของผักดองจะอยู่ที่ สามจุดสอง ถึง สามจุดหก นะครับผม อ่า มันต่ำกว่าเจ็ดใช่ไหม ใช่ มีกรดใช่ไหม ใช่ แถมมันมีกรดเยอะมากๆด้วยนะครับผม คือในกรณีที่ค่า pH อ่ะอยู่ที่ ห้า หก เจ็ด เนี่ย มันยังมันมีกรดก็จริง แต่ว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่กินได้ แต่ว่าไอ้ค่าผักดองหรือผักกาดดองเนี่ยมันมีค่า pH อยู่ที่ สามจุดสอง ถึง สามจุดหก เนี่ย นี่คือกรดเยอะมากๆเลยนะครับผม คนเป็นกรดย้อนควรหลีกเลี่ยงเด็ดขาดนะครับ คือผักกาดดองนอกจากนอกจากจะมีกรดเยอะแล้วเนี่ย เวลาเรากินเข้าไปนะ อาจจะทำให้เกิดแก๊สในกระเพาะอาหารด้วย พอเกิดแก๊สในกระเพาะอาหารเนี่ยกรดก็จะออกมามากกว่าเดิมนะครับผม พอกรดออกมามากกว่าเดิมเนี่ย มันก็ทำให้กลายเป็นกรดไหลย้อนเรื้อรังนะครับผม อืม ถ้ากรดเยอะๆเนี่ย พอขึ้นอกมันก็แสบอก พอขึ้นพอมันขึ้นคอก็จะเป็นกรดไหลย้อนขึ้นคอ ดังนั้นเราควรหลีกเลี่ยงอาหารที่กรดเยอะ หรือเลี่ยงอาหารที่ ทำให้เรา มีแก๊สเพิ่มขึ้น เช่นผักดองนี่แหละครับผม อืม จริงๆแล้วมันค่อนข้างแปลกนะครับ หลังจากที่ผมหาอ่านบทความค่อนข้างเยอะเนี่ย กิมจิอ่ะ ดันเป็นอาหารที่คนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะดันกินได้ แล้วก็ช่วยเรื่องกรดไหลย้อนด้วย เพราะว่ามันมีแบคทีเรียบางอย่างนะครับผม คือผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับกิมจิไปแล้ว ไปดูคลิปนั้นได้ครับผม คือแล้วก็ในบทความที่ผมได้นำมาอ้างอิงเนี่ยเขาดันบอกด้วยว่า เรื่องของผักดองเนี่ยอาจจะขึ้นอยู่กับร่างกายคนด้วยซ้ำ บางคนอ่ะกินแล้วอาการอาจจะไม่มี บางคนกินแล้วก็อาจจะมีอาการ คือโลกนี้เป็นค่อนข้างลึกลับเนาะ อืม ก็คงเหมือนกับ คนแพ้ยาตัวนี้ คนไม่แพ้ยาตัวนี้ บางคนแพ้อาหารทะเล บางคนไม่แพ้อาหารทะเล ผักกาดดองก็เช่นกันครับผม บางคนกินแล้วก็ไม่มีปัญหา แต่ว่าตามหลักเลยนะ ตามหลักมนุษย์ปกติทั่วไปอ่ะ โอเค มันเป็นผักที่มีกรดเยอะ จริงๆแล้วถ้าเป็นผักกาดปกติไม่มีกรดเยอะหรอกแต่มีไฟเบอร์ช่วยเรื่องกรดไหลย้อนด้วย แต่ว่ามันคือผักกาดดองครับผม ถ้าหากแบบ ตามมนุษย์ปกติทั่วไปนะ คนที่เป็นกรดไหลย้อนก็ควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มีกรดเยอะดีกว่า อืมดังนั้นถ้าหากฟันธงนะครับ ผักกาดดอง คนที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ยควรหลีกเลี่ยงไปก่อนนะครับผม อืม แต่ก็มีกลุ่มคนบางคนที่สามารถกินได้ ก็แปลกเหมือนกันครับ อ่า ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ผมทำคลิปเกี่ยวกับอาหารแล้วก็กรดไหลย้อนไว้มากมายเลย ก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ